สวัสดีครับวันนี้เราพามาไหว้พระใหญ่บนเขาสทรพัทยาครับผม ครับ นี่คือพระใหญ่ บนเขาพัทยานะครับ นี่คือ องค์พญานาค พญานาค นี่คือพญานาค ก็เดินขึ้นไปบนเขากัน ครับ
เราจะขึ้นมาตั้งแต่หัวถึงหางแล้ว
ตั้งแต่หัวนะหางลงถ่ายลงไป นู่นนะครับเดินขึ้นมา
ตั้งแต่หัวถึงหาง
จนมาถึงสุดหาง แล้วก็เราก็จะมาไหว้พระใหญ่กันนะครับ สาธุ
สาธุ
<laughs> โอเคครับผม นี่ค่ะ
หนูมาทำบุญเพราะหนูเกิดปีมะโรง
ปีอะไรนะ
ปีมะโรง
ปีมะโรงโอเคสาธุ โอเค
ไปไหว้พระใหญ่กัน
สวยงาม สาธุ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่บนเขาให้ดูวิวด้านล่าง
ดูวิวล่างๆโอ้โหสวยงามนะครับเป็นตึกทะเลฝั่งนู้นทะเลฝั่งนู้นตึกพัทยาปาร์ค สวยงามครับผม
โอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะ
รูประฆังใหญ่นะครับรูประฆังใหญ่ รูประฆังใหญ่แล้วก็ข้างบน คือ องค์พระใหญ่นะครับสวยงามสาธุ สาธุกับช่องอ้ายซาไกด้วยนะครับติดตามชมด้วยนะครับสาธุ
สาธุ
ครับผม